วิวพาโนรามามากเลย วันนี้ขึ้นเขาตรง เมโทร Aurelia เห็นเมืองโรม ตอนเช้าแดด strong อยู่นะ ตอนนี้ก็มีเมฆๆมา ปกคลุม ผู้คนก็ออกมา ตากแดดกันปั่นจักรยานตามอัธยาศัย ตรงนู้น ที่เห็นมีจุดชมวิว หญ้าเขียว หนามาก อือหือวาติกันครับ วันนี้เรามาปิกนิกกัน แดดหุบไปนิดหน่อย อันนี้กลุ่ม วัยรุ่นอินเดีย สารพัดถ่ายรูป สาวเจนี่ enjoy eating วันนี้ซื้อไก่มากิน สรุปกินกันหมดค่ะ